สวัสดีครับ วันนี้มาพบผม Pit review Toy นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวแผ่นเพลง Idol นั่นเอง เพลง Idol อันนี้นะครับก็จะเป็นเพลงของวง YOASOBI นะครับซึ่งเป็นเพลงเปิดของอนิเมะเรื่อง Oshi no Ko หรือเกิดใหม่เป็นลูกโอชินั่นเองนะครับแผ่นนี้เนี่ยผมก็ได้มาในราคา 874 บาทจากร้านอนิเมะนะครับผมอันนี้ก็เป็นราคาสมาชิกนะครับถ้าราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ 920 บาทนะครับโอเคนั้นเราไม่รอช้าไปดูรายละเอียดของแพ็กเกจกันเลยนะครับมาครับในส่วนของแพ็กเกจเนี่ยก็จะมาในรูปแบบของซองพลาสติกใสนะครับผมซึ่งก็จะเห็นของแถมด้านในนะครับทั้งตัวของสติกเกอร์แล้วก็โปสการ์ดนะ อันนี้ผมก็ซื้อเป็นล็อต pre-order มานะครับ นี่เลยนะเป็นแพ็คพลาสติกใสอย่างนี้นั้นเดี๋ยวเราไปแกะมาดูด้านในกันดีกว่านะครับ แพ็คมันก็จะแกะง่ายๆแบบนี้นะครับ นี่ลอกออกได้เลย จากนั้นเราก็ มาดูของกันเลยครับ ชืบนี่อันนี้ผ่านไปก่อน ตัวสติกเกอร์นะครับเรามาดู ตัวนี้กันก่อนเลยอันนี้เป็นของแถมนะครับผมสติกเกอร์นะครับ เป็นลายเดียวกับปกอัลบั้มเพลงเลยนะครับผม เป็นรูปของ Hoshino Ai นะครับ นี่ไอจังน่ารักมาก ด้านหลังนะครับก็เป็นสีเหลืองอย่างนี้นะเป็นสติกเกอร์ มาดูของชิ้นต่อมากันดีกว่า สำหรับชิ้นต่อมาเนี่ยก็จะมีตัวของโปสการ์ดนะครับผมนี่เป็นลายเดียวกับตัวอัลบั้มเพลงเหมือนกันนะครับ นี่เป็นรูปไอของเดี่ยวๆเลยนะครับผมเนี่ยสวยมาก นี่ด้านหลังนะครับ มีเขียนไว้ด้วยนะว่า YOASOBI นะครับผมนี่ตรงนี้ก็บอกว่าโปสการ์ดนะครับ นี่ตาลิขสิทธิ์ก็อยู่ซ้ายล่างนะครับสวยงามมาก not for sale ด้วยนะครับอันนี้ มาดูไฮไลท์ของเรากันดีกว่านะครับกับตัวอัลบั้มเพลงนะครับนี่ก็จะมาในรูปแบบของซองพลาสติกใสอีกชั้นหนึ่งนะครับ มานั้นเราก็ไม่รอช้านะครับมาแกะกันเลย มาครับผมทุกคนอะจืบนี่ โอ้โหต้องบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับคือกระดาษเนี่ยมันจะเป็นเนื้อผิวด้านๆนะครับผม นะ สวยงามสุดๆเลย ด้านหน้าก็เป็นรูปของ Hoshino Ai นะครับ ด้านหลังนะครับก็เป็น Hoshino Ai แต่เป็นสีแบบ อีกด้านหนึ่งนะครับผมเนี่ยสีด้านมืดนะครับ <laughs> นี่สวยมาก แล้วก็มันจะมีสายคาดตรงนี้นะครับแล้วก็ เอาออกก่อนนะครับก่อนที่จะเปิดนะนี่รูดออกมาก่อน ชึบนี่สายคาดนะครับผ่านไป มาครับทุกคนเท่านี้แล้วก็ได้ปกอัลบั้มเพลงเดี่ยวๆแล้วนะครับแบบไม่มีสายคาดนี่ภาพสวยงามมากเรามาเปิดกันเลยนะครับ ชึบนี่อุ้ยมีใบอะไรมาด้วย อันนี้ก็จะเป็นคลับ YOASOBI นะครับ ก็เป็นใบกระดาษนะครับผมผ่านไป นี่ครับผม อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเพลงนะครับ นี่มีทั้งแบบภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยนะครับ นี่ภาพไอสวยมาก สีชมพูนะครับ สีฟ้าโอ้โห สวย สวยสุดๆนะครับผม แล้วก็เปิดยังไงอีกอ่ะ <laughs> ด้านในนี้จะมีช่องนะครับ อุ้ย ทุกคน อันนี้เหมือนจะเป็นโปสเตอร์ใช่ไหมนี่โปสเตอร์แน่นอนนะครับในช่องนี้มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วนะครับ ช่องด้านหลัง ตรงสีฟ้าอันนี้ก็จะเป็นแผ่นเพลงนะครับนี่ ชืบเอาออกมาให้ดูก่อนเลยนะครับ นี่แผ่นเพลง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับซอง สวยงามมากๆ ตัวแผ่นก็จะอยู่ด้านในนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาแผ่นออกมาให้ดูนะ ชึบ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตัวแผ่นเพลงก็จะเป็น สีดำสีชมพูนะครับผมนี่เลย สวยงามมาก ผ่านไปนะครับตัวแผ่น เรามาดูของแถมชิ้นใหญ่กันดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นโปสเตอร์นะครับผมนี่ด้านหลัง มากางกันดูดีกว่านะครับโอ้โหคือใหญ่มากบอกเลยว่า ทะลุเฟรมนะครับผม ให้ดูยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่กางออกมานะครับ โอ้โหคือใหญ่มาก นี่ด้านหลังนี่จะเป็น อะไรอะ Akasaka Aka Original Novel นะครับ นี่เลย โอ้ยคือใหญ่มากคนนี้โปสเตอร์ ไอจังนะครับ ใหญ่มากไม่รู้จะให้ดูยังไงอ่ะมันหลุดเฟรมนะครับเอาเป็นว่ามันเป็นภาพเดียวกับปกอัลบั้มเพลงนั่นแหละนะครับผม ใหญ่มาก นะ ก็ได้ของมาแบบคุ้มๆเลยนะครับ มาครับเดี๋ยวกลับมาที่แผ่นเพลงกันสักหน่อยนะสำหรับแผ่นเพลงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด4เพลงอยู่ในนี้นะครับก็จะมีเพลง Idol นะครับผมเวอร์ชั่นเต็มนะครับภาษาญี่ปุ่นนะแล้วก็เพลงที่2เนี่ยจะเป็น Idol เวอร์ชัน English นะครับก็คือเวอร์ชันภาษาอังกฤษนั่นเอง เพลงที่3เนี่ยก็จะเป็น Idol เวอร์ชัน Anime Edit นะครับก็คือเป็นเวอร์ชันที่ เป็นเพลงเปิดของอนิเมะเรื่องโอชิโนโกะนะครับที่เป็นนาทีกว่านะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นเพลง Idol แบบไม่มีเนื้อร้องนะครับผมก็คือไม่มีเสียงคนร้องนะมีแต่เสียงทำนอง แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูแผ่นด้านในกันสักหน่อยนะครับคือแบบต้องบอกเลยว่า detail อ่ะสวยมากทุกคนดู นี่คือแผ่นมันไม่ได้เป็นสกรีนลายนะทุกคน เนี่ยมันจะเป็นแบบมี texture นะครับเนี่ยไอตรง ลายเนี่ยมันมี texture นะครับคือ ฟินมากนะครับผมแผ่นนี่เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูเต็มๆนะครับ นี่ โอ้โหคือ บอกเลยว่าแผ่นสวยมากนะครับ เนี่ยสวยสุดนะครับผมโอ้โหเงาวับ สวยมาก โอเคครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวแผ่นเพลง YOASOBI Idol นะครับโดยรวมชุดนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะครับผมคือแบบตัวของปกอัลบั้มอ่ะเป็นเนื้อแบบผิวด้านๆนะครับ คือดูพรีเมียมสุดๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวของแถมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของสติกเกอร์หรือโปสการ์ดเนี่ยก็ทำออกมาได้สวยงามน่าสะสมเช่นกันนะครับ แล้วก็ที่พิเศษสุดๆอีกอย่างหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นตัวของ Original Novel Idol นะครับของคุณ Akasaka Aka นะแต่นี้มันเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนนะครับซึ่งผมก็อ่านไม่ออกนะก็อาจจะต้องมีเข้าแอปแปลภาษากันสักหน่อยนะครับแล้วก็ไฮไลท์ของชุดนี้อย่างแผ่นเพลง Idol เนี่ยก็ทำออกมาได้สวยจริงๆนะคือแบบมันก็เป็นสกรีนลายนั่นแหละนะครับแต่คือมันดูแบบมี texture นะแล้วแบบเวลาสัมผัสแล้วมันรู้สึกฟินมากนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนเพลงของวง YOASOBI เนี่ยหรือเป็นแฟนอนิเมะเรื่อง Oshi no Ko ก็ไม่ควรพลาดกับชุดนี้เลยนะครับใครสนใจก็สามารถไปซื้อได้เลยที่ร้านอนิเมะนะครับผมแต่ก็ต้องรีบกันหน่อยนะครับเพราะว่าของดีๆแบบนี้เนี่ยหมดไวแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวของสติกเกอร์ที่เป็นของแถมอันนี้รู้สึกจะหมดไวเป็นพิเศษนะเพราะว่าเป็นของแถมที่มีจำนวนจำกัดนะครับใครที่อยากได้เนี่ยก็ต้องรีบกันหน่อยนะครับเพราะว่าช้าหมดอดนะครับโอเคครับนั่นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมดูจบแล้วก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย